ข่าวด่วน อย.เตือน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสามอย่างนี้ อย่าซื้อกินอันตรายมาก ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จาก เว็บไซต์มติชนออนไลน์ด้วยนะคะ อย.ตรวจพบสามผลิตภัณฑ์สมุนไพรไม่ขึ้นทะเบียน ปนเปื้อนสเตียรอยด์ เตือนผู้บริโภคอย่าซื้อกิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา เปิดเผยว่า ตามที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้บริโภคให้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์สมุนไพร ผู้เฒ่าวิ่งปูดแคปซูล ไม่ได้รับอนุญาตโฆษณาขายทางแพลตฟอร์มออนไลน์นั้น อย.ได้เร่งตรวจสอบ เบื้องต้นพบจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก จึงได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเข้าตรวจสอบสถานที่ดังกล่าว โดยพบผลิตภัณฑ์สมุนไพรผู้เฒ่าวิ่งปูดแคปซูล สูตรกระจายเส้นเอ็นยึดจำนวน ยี่สิบหก ซอง ยาผงจินดามณีจำนวน ห้าสิบห้า ซอง และสมุนไพรไทยมีรูปรากไม้จำนวน สามสิบเก้า ซอง ทั้งนี้จากการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ทั้งสามรายการ ไม่พบข้อมูลการอนุญาตผลิตภัณฑ์จาก อย.และฉลากผลิตภัณฑ์ไม่มีการแสดงเลขทะเบียน อีกทั้งยังพบสารสเตียรอยด์ปลอมปนในผลิตภัณฑ์ยาผงจินดามณี ด้วยเหตุนี้ อย.จึงขอเตือนผู้บริโภค อย่าซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้งสามรายการดังกล่าวมาใช้ เพราะอาจเกิดผลเสียต่อร่างกายเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และอาจส่งผลกระทบต่อการรักษาอาการเจ็บป่วยได้ นายแพทย์วิทิตกล่าวนะคะ ด้านรองเลขาธิการ อย.กล่าวเพิ่มเติมว่า อย.แนะผู้บริโภคให้ความสำคัญกับการตรวจสอบข้อมูลการขออนุญาตผลิตภัณฑ์ ซึ่งสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตจาก อย.ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือผ่าน ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ ไทย หรือหากพบผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยหรือไม่ได้รับอนุญาต สามารถแจ้งได้ที่สายด่วน อย.หนึ่ง ห้า ห้า หก หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ ทั้งนี้ อย.พร้อมเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพและดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างเคร่งครัด สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ